ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งการลงปลานะครับ อยู่ บ้านหนองบัวโนนมีนะครับ สถานที่นี้เอื้อนว่าหนองกลางนะครับ ตอนนี้มีเสี้ยนแหเสี้ยนปลานะครับ มา หาปลาเป็นจำนวนมากนะครับนี่ นะครับ เพิ่นขึ้นแพนะครับว่านแหนะครับ มันน่าจะต่ำกว่าสองร้อยทันนะครับ ตอนนี้เฉพาะที่ อยู่ในน้ำนะครับ ส่วนที่อยู่อ่า ข้างหนองนะครับบ่ได้ลงแพนะก็อีกตั้งห่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ได้หน่อยได้หลายจังไดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไปเรื่อยๆครับผม บริเวณนี้ก็เป็นศาลานะครับ ที่มีพ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจนะครับ มาเบิ่งการลงปลานะครับนี่ มาฟังนี่นะครับเกษียณมาคนมาลงปลาที่อยู่บนแพเนี่ยหลายนะครับ นี่นะครับ อยู่บริเวณขอบฟังนะครับก็สิมีแหนะครับ ที่เพิ่นบ่ได้ลงแพกันหลายเติบนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเซียนแหท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับอ้ายครับอ้ายมาจากไสครับนี่
เอ่อมาจากอำเภอบรบือครับ
บอระบือเนาะครับเนาะมามาน้องนี่จักเทือหรอครับอ้าย
อันนี้เทื่อแรกครับ
เทือแรกเนาะ
ครับไม่เคยมาเทื่อของนี้ครับ
บ่เคยมาจักเทือ ไอ้ขอเบิ้งส่วนที่ได้แน่แล้วเนี่ยเนาะมีปลาอย่างเนี้ยนะครับ
โอ้ย ได้ มันจะเป็นอีสุกครับ
อ๋ออีสุกเนาะครับ
ครับ
โอ้อีสุกไงเลยนะครับนี่
สามโต กับปลานิ้นปลาตะเพียนครับ
ปลานิ้นปลานิ้นปลาตะเพียนเนี่ยนะครับ
ครับเพิ่งว่านได้สามสี่บาทนะครับ
โอ้สามสิบบาทเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับนี่โอ้โห
ครับเพราะว่ามันนั่น ไม่มันค่อนข้าง เอานี่ไม่ไหลอยู่ครับ
เอานี่ไม่หลายเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวสิ
ครับ ต้องใจเย็นใจที่ขาด
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวเพิ่งไปเรื่อยๆมาผู้เดียวมันบ่ครับนี่
ครับ มาผู้เดียวครับที่จริงนัดมู่แล้วแต่ห่างอยู่คนละหมอง
อ๋ออยู่คนละหม่องเนาะครับเนาะ
ทั้งคุณไปมัน มีหนองหนึ่งคนมันแน่นลงมาได้กันเลย
ครับผมอืม
นะครับ มาแบงค์นี้ครับ
ครับผม
บ่ได้ว่านแพ้ว่านฟัง
โอ้นี่เขาฟังจังฟังนี่ราคาจักบาทครับนี่จังฟัง
อันนี้สามร้อย
สามร้อยกันแพ้
แค่ห้าร้อยครับ
แพ้หาร้อยครับผม มาเบิง ข้างๆกันนะครับอู้ได้ปลาอย่างเนาะคุณพี่เอ้ย
อีสกครับ
โอ้นี่เป็นนิสกนะครับเนาะ อู้ตัว ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ นี่ครับปลายีสกนะครับ ไอ้มาตาใสครับนี่
มาตะดงไงครับ
โอ้ดงไง ดงไงนี่ว่าปีเนาะ ครับผม รอบนี้ได้ยีสกตัวหนึ่งครับนี่กำลังซอยกันปลดครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
สามตัวสามร้อย
สามตัวสามร้อยครับเป็นปลานิ่นนะครับนี่
ตัวละร้อย
อ่ะกำลังสิมาแกะครับพี่น้อง
ตัวละร้อยตัวละร้อย สามตัวละ ตัวละร้อย
เป็นปลานิ่นใหญ่นะครับ
นี่ไง
นี่ก็เป็นปลานิ่นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งว่านได้มาก่อนนะครับของอีกเจ้าหนึ่งนะครับนี่ มีปลานิ่นอยู่ประมาณ หกเจ็ดโตครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกเจ้านี่นะครับ มีทั้งปลาและกับขวดน้ำนะครับ <laughs> น้ำกันนะครับเป็นปลานิ่นนะครับนี่ สี่หาหกโตนะครับตัวขนาดกำลังพอดีครับผม แล้วก็มาถึงอีกเจ้านี่ครับโอ้ได้ถือว่าได้หลายนะครับนี่ เป็นปลายี่สกนะครับพี่น้อง ปลายี่สกปลานิ่นกับมีนะครับ อืม นี่ครับ แต่ละเจ้าก็สิได้น้อยได้หลายตั้งกันไปนะครับตามจังหวะนะครับ
ไหนตัว
ขึ้นมาแล้วครับรอบนี้โอ้ เป็นปลานิ่นไงนะครับ
โอ้ย บ่คือดอกตัวเอ้ย
ปลานิ่นไง ไอ้มาจากทางไหนครับไอ้นี่
น่าดูนี่ครับ
หน้าดูนสารคามเฮ้านี่เองนะครับผมโอ้รอบนี้ กำลังงามเลยนะครับสองตัวนี้ ปานปลาฝาแฝดครับผม
ผัวกับเมียมัน
มีหอดปลาคอนะครับพี่น้องนี่ ปลาคอใหญ่นะครับนี่โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ปลาคอใหญ่นะครับ หน่อยนะครับที่สีวานแหอ่า น้ำสาใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆมีได้ปลาคอนะครับตัวไหนก็จะเป็นปลานิ่นปลายี่สกนะครับหมานครับพี่น้องเจ้านี่ ตอนนี้ได้มาอีกแล้วครับเป็นปลานิ่นครับ ใส่กำลังงามพอดีเลยครับนี่ จับต้องระวังจักหน่อยนะครับถ้าสั่นสิถือปักนะครับเก็บนะครับ นี่คร นี่นะครับ สิมีป้ายบอกพร้อมนะครับว่าบ้านหนองบัวโนนมีบัตรฝั่งสามร้อยบาทนะครับนี่ สำหรับเจ้านี่ ไปแล้วครับ วางหันอ้ายแล้วว่าได้คาถาภาษาดีนะครับเห็นว่าครับนี่มองเก็บนี่โอ้ยได้หลายครับครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับว่าฝาดนี่สิได้หน่อยได้หลายปานไหนนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อมาจากไสครับพ่อ
อ่าผมมาจากบัวค้อนี่แหละครับ
โอ้บ้านบัวค้อเฮานี่เนาะนะครับบ้านใกล้เลื่อนเคียงนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าการบ้างเล่าขึ้นมานี่สิเป็นจังได
กำลังลุ่นอยู่ครับกำลังลุ่นอยู่
<laughs>
อืม กำลังลุ่นอยู่เนี่ย คือเม็ดแท้คือว่าต่ำเนาะคือลุ่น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 อยู่ อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังลงป่าอยู่หนองกลางนะครับเด้อปลากระไหลปลาตัวใหญ่พร้อม นี่กำลังลุ่นอยู่ครับกำลังลุ่นอยู่เนี่ย
ลุ้นกันครับ
นี่ลุ่นอยู่ครับเนี่ยลุ่นอยู่ลุ่นอยู่เนี่ย นี่กำลังลุ่นอยู่เนี่ยนี่
มาแล้วครับ
ลุ่นแล้วครับเนี่ยได้ลุ่นแล้วเนี่ย ปลานิ้นนะครับเนี่ยปลานิ้นนะเนี่ย
ฟาดนี่ได้สามตัวครับพี่น้องปลานิ่นล้วนๆนะครับเนี่ยใส่กำลังงามนะครับ
ปลานิ้นเมียน ใส่กำลังพอดีใส่กำลังพอดี
ครับผม
สองตัวโลครับ
ตัวโล
โอ้เรื่องปลานิ้นตัวงามน้ำมันสะอาดเนาะ
ครับ
น้ำบ้านเนาน้ำมันสะอาด นี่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 ครับนี่ นี่
ตอนนี้ให้เบิ่งผลงานนะครับแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาครับผม
นี่เบิ่งผลงานครับเบิ่งผลงาน นี่
ยี่สกนวลจันทร์ปลานิ่นนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับ หมานนะครับ ตอนนี้นะครับปลาจากแพนะครับเพิ่นกระลากขึ้นมาริมฟังนะครับ เพิ่งเอาครับพี่น้องได้หน่อยได้หลายนะครับ ต้องซอยสองคนหามกันนะครับนี่ มาเบิ่งนะครับ ก็เป็นปลานิ่นปลานวลจันทร์ปลายี่สกนะครับ ปลาขาวก็มีครับพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยวได้อยู่
เอาออกที่ละตัวนั่น
บ่มีตัวน้อย
เออเจ้าผู้หาไปกินหมานอะไร
ตอนนี้กำลังเอาปลาออกใส่กะละมังนะครับ เพื่อที่สิขายนะครับ มีลูกค้ามาล่อรับซื้อนะครับเรื่อยๆนะครับ โอ้หมานครับเจ้านี่
เดี๋ยวนี้ก็เจ้าเนี้ยก็เจ้าเฮ็ดเอง
ครับแมน นวลจันทร์นวลจันทร์
จกเฮ็ดสมเลยค่ะเฮ็ดสม
นวลจันทร์ตัวไงนี่
เอาออกจากกันถึงท้องทำ
อืม
ปลาดุกเอาถุงมาใส่ปลาดุก
แค่ก็มีโอกาสได้หลายกว่าแหริมฟังนะครับ
เอาตัวใหญ่ให้ผมเลยนะ
เอาจักโลค่ะ
เอาสองโลตัวใหญ่นะ
จักโลค่ะ
สอง